เศร้า เพื่อนของเราก็แทนของเรา ความทุกข์ความเศร้า มีเราทำคืนฟื้นทน มีทั้งต้นทั้งใบได้หำข้างมานอนใกล้หน้าผ้าให้กีฬาหิข้าวสุกไรดวงขาดไฟพัดปัดไอตามาประสาทร่วมมาพร้อมความเศร้าล้นทนหายใหญ่ถึง บ้าบ่พอ คลอนน้ำตาพาให้เศร้าตรมข้าหัวใจระบมลมลมแรงแรงความฝัน ให้หลับกลางคืน ก็มาทำงานกลางวัน บางทีอยากร้องลั่นสุดอดกลั้นกลัวกล้องโรงงาน เมื่อทำงานแกก็คิดไปเธอคิดไปจนได้ หัวใจแสนทรมาน เข็มจากกันเรือทิ่มนิ้วมือกลางนิ้วสถาน น้ำตาผู้สาวโรงงานเย็บผ้าอะไรอาวรณ์ มาตอนเข้มแห้งกลางนิ้วมาตอนละเข้มแห้งกลางนิ้วหัวใจไปหิวเลือดหน่อยที่ใจยังบ่แห้งใจบอนมันหยิกกลุ่มใจซ้ำที่จงยามโลก อารามว่าอย่าแข็งคือเพิ่นหัวใจมันเบิ่นอยู่คือบาง ถ้าเอาขึ้นลานสัญญาก็ผ่านสิ้นไป เกือบสิ้นใจเพราะเขาแน่ในตัวเราทำไม่เชื่อนไปเป็นเพื่อนเจ้า ต้นรักต้นเก่าจนเราสกุยพลวนดินที่ปล่อยให้ต้นรักตาย หรือไม่ก็ให้ดวงกิน ต้องนั่งน้ำตารินข้าวไม่อยากกินอดตายก็เพราะพี่ชายแน่นอน สิ้นชีพลงไปวันใดเธอจะรู้ไว้ฆาตกรเธอทำเจ็บช้ำเท่าไรสวงคนใหม่ฉันขอเพียงวอนบอกว่าทนไม่ไหวเห็นที่ไรฉันต้องใจอ่อนหลายอย่างเธอเริ่มแย่งอนจักสังหรณ์ทำไมบางทีใจดวงนี้บ่ไหวอีหลีถูกขยี้เหยียบยำซ้ำเท่าได้เฮียงหย่อย่างปืนบ่มีพี่เอ้ยพี่ถ้าบ่อยากนอนแฝงกันบ่แพงมาว่าเลยทั้งนองห่อทั้งสองเคยตกลงมันเคยตกลงกันมีมาห่างมาจานี่ยังพ่อนาหวานเรื่อยบ่เศร้า ไปรักอย่าหวานอย่าทรมานให้ฉันถึงตาย เพียงเท่านี้ฉันก็เจ็บช้ำฉันถลำหัวใจจะวายฉันรู้ตัวนับเข้าของตาย โรคที่ร้ายคือโรคน้ำตาพบพามาแล้วสะอื้นแน่กลางคืนหลับไปลงเสียเลยเก็บมาเรื่องนี้มาคิดหลับสนิทก็ฝันไปควันเอ่ยฝันเห็นแต่เขามาเย้ยโอ้ใจเอ๋ยระทมต้องตรอมหัวจะน้องเอาทำเขาเพิงถึงที่ใบพลายก็ใจให้เต้นบ่เศร้า เธอที่รัก ถ้าหากฉันตาย ไม่มีโรคร้ายอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง ตายเพราะตั้งใจ หลักฐานได้มัดตัวชัดแจ้ง หลักฐานบ่งชัดชี้แจง หรือต้องแจ้งและเจตนา ต้องในมาโดนบังค่า ทั้งวาจาบังค่า บังเข็นเอา เลือดเย็นฆ่าหญิงให้ได้ จะใจร้ายอย่างแน่นอนขาด แต่ก่อนละหัวใจดำปี สงสารบ่มี นอใจอาย
ไอ้เข็ม คันขาดนักร้องก็ฟ้าวเด้อ ว่าจัดการมาเอาให้ไปให้มันแล้ว อยากมาเอาผู้ใดก็เอาเลย
ส่งท้ายปีที่บิ๊กซี วีอาเฟรชหมูเนื้อแดง เพียงกิโลละ 108 บาท รีจอยส์แชมพูและครีมนวด ซื้อ 1 แถม 1 สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซี รับส่วนลดทันที 280 บาท ถึง 1